10 วินาทีผ่านไป 30 วินาทีผ่านไปครับเสียงนิ่งแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คณะครูผู้นำชุมชนและนักเรียน นะครับจะเป็นการ อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน 10 นาฬิกาจะเป็นช่วงของการบรรยายธรรมช่วงของการขับร้องอาณาชีตโดยนักศึกษาฝึกปฏิบัติการสอนช่วงโค้งสุดท้ายของกิจกรรมพวกเราในวันนี้นะครับจะเป็นช่วงของการอ่านดูอาโดยอิหม่ามมัสยิดนายอาเวเวอิจิ
Bismillahirrahmanirrahim. Apabila ia sunyi sepi.
And the night when it was still.
Sebab kesudahan keadaanmu, Tuan.
ต้องขอความแล้วเมื่อกี้ ก่อนออกจากเขต
และ
Warahmatullahi wabarakatuh. เรียน นายประหยัดสุทธี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต1กับผมนายยาเบนเรืองจรุนศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปะกาฮะรัง พร้อมด้วยคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคน เพราะนั้นในวันนี้จากการที่นักเรียนได้เรียนรู้ในห้องเรียน คณะครู ผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคน ซึ่งถือว่า ทุกส่วนนะครับมีความ เกี่ยวข้องและก็ให้การสนับสนุน ในทุกเรื่องนะครับในวันนี้เขตพื้นที่นะครับท่านประหยัดสุขีนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ด้วยตัวเองและก็พร้อมคณะจากเขตพื้นที่
ครับท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปะกาฮะรัง พี่เพื่อนน้องผู้บริหารโรงเรียนนะครับใน ศูนย์เครือข่าย ท่านโต๊ะอิหม่ามนะครับ คุณครูบุคลากรทางการศึกษา กรรมการสถานศึกษาและก็ลูกๆนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ
ครับ
วันก่อนนั้นขออภัยที่ไม่ได้มานะครับท่านผู้อำนวยการได้
ครับ
เชิญมาแล้วแต่เผอิญว่าติดราชการอื่นอยู่ก่อนนะครับมันก็ วันนี้ได้มีโอกาสมา ร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็มา ชื่นชมในกิจกรรมนะครับที่ทางโรงเรียนได้ ดำเนินการให้กับลูกๆนักเรียนนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ผ่านไปผ่านมาขับรถผ่านทางเส้นทางนี้ประจำนะครับกับ พวกเรากันเองนะครับ มันก็เรื่องของกำลังใจก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การที่พวกเราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ พวกเราได้ มาให้กำลังใจกัน มันก็จะทำให้ คนที่มีหน้าที่คนที่รับผิดชอบก็จะได้รู้สึกดี ท่านโต้ยหม่ำที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านโต้ยในชุมชนนะครับ ศูนย์รวมจิตใจ แห่งหนึ่งก็คืออยู่ที่ทางผู้นำศาสนานะครับ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้ นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ ผมเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ ให้กำลังใจพวกเรานะครับ และก็ขอให้การจัดกิจกรรม เมาลิดสัมพันธ์ ที่ชื่นชมของ พี่น้องผู้ปกครองผู้รับบริการและที่สำคัญก็คือให้ลูกๆนักเรียนคุณครูบุคลากร ตลอดจนถึงผู้บริหารโรงเรียนก็ได้มีความสุขในการร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ก็ได้เวลาสมควรนะครับ ผมขอเปิดกิจกรรมนะครับเมาลิดสัมพันธ์ปี 2566 ของโรงเรียนบ้านปะการังณบัดนี้ครับ สวัสดีครับ คู่กับที่นี่แล้ว
นะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการแสดง
ปีทั้งปีรอบ ท่านพยานเชิญครับเชิญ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 
ได้เลยได้เลย
Terimalah dari kami. Terimalah. Dia hampir tiba.
ชิ้นใช่ไหมครับ
ของโรงเรียน
เก่งมากครับลูก
การขับร้องอาชีพการรู้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมทุนในครั้งนี้
เอาไปใช้เรียนหนังสือนะ
Terima kasih.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ทำไมนะลูกครับไม่นะลูก โอเค
ขออนุญาต
ครับผม